สวัสดีค่ะ สวัสดีเอื้อยอ้ายสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ มาพบพ้อกันอีกคือเก่ากับน้องพิมมี่ศรีอิสาน USA จ้า ชีวิตในชนบทอเมริกามื้อนี้เนาะค่ะ ก็สินำเรื่องราวดีๆค่ะ เอามาฝากเอื้อยอ้ายเฮาสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ อีกหนึ่งอาชีพนะคะที่น่าสนใจอยู่ในอเมริกาเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ อาชีพที่ว่านั่นก็คืออาชีพรับจ้างตัดฟืนค่ะ สำหรับวิดีโอนี้นะคะ อยากให้เบิ่งอยากให้เห็นถึงวิวัฒนาการเนาะค่ะ เครื่องมือและก็อุปกรณ์ที่ใช้ในการตัดฟืนเนาะจ้ะพี่น้องค่ะว่าสะดวกและก็รวดเร็วส่ำใดเนาะค่ะ รวมถึงบรรยากาศในการตัดฟืนในเทื่อนี้นำจ้า สำหรับวิดีโอนี้เนาะค่ะก็เป็นวิดีโอตั้งแต่ช่วงหน้าซัมเมอร์ปีที่แล้วจ้ะพี่น้องคะช่วงหน้าร้อนเนาะค่ะก็เป็นต้นไม้ที่ตายยืนต้นแล้วเนาะจ้าก็ถึงเวลาที่จะต้องตัดนะคะพี่น้องคะตัดมาแล้วนะคะก็สิเอาไปไว้ท่าใช้เป็นฟืนนะคะที่อยู่ในช่วงหน้าหนาวหน้าหิมะจ้ะพี่น้องแล้วก็ไม้บางส่วนนะคะถ้าเจ้าของเพิ่นบ่เอาเนาะค่ะก็ทางบริษัทตัดฟืนนะคะก็สิรับผิดชอบทำความสะอาดแล้วก็เคลียร์ออกไปให้เนาะจ้า มีเครื่องตัดที่ทันสมัยและก็รวดเร็วแล้วเนาะจ้ะพี่น้องคะก็มีเครื่องบดและก็เครื่องทำความสะอาดเศษไม้เศษไหลเศษใบไม้ต่างๆนำเนาะจ้ะพี่น้อง ในส่วนของฟืนถ้าเจ้าของเพิ่นบ่ต้องการเนาะจ้าก็เพิ่นก็สิเก็บไปนำค่ะพี่น้องคะก็หักค่าใช้จ่ายออกเนาะค่ะ กรณีที่เราเอาฟืนให้กับทางบริษัทจ้า แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่สิเก็บไว้เองเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เขาก็สิตัดเป็นชิ้นส่วนให้ตามที่เราต้องการเนาะค่ะ สำหรับครอบครัวน้องพิมมี่เนาะค่ะก็เก็บไว้ทุกปีจ้ะพี่น้องค่ะ เก็บไว้ใช้ในช่วงหน้าหนาวหน้าหิมะเนาะจ้า ก็เลยได้สั่งเพิ่นนะคะ ตัดเป็นลักษณะแบบท่อนๆไว้เนาะค่ะ เพราะว่าในช่วงหน้าหนาวมานะคะน้องพิมมี่ก็ใช้ฟืนตัวนั้นนะคะ เป็นฟืนเอาไว้ท่าจุดเตาผิงไฟในบ้านจ้า ซุมื้อนี้นะคะ วิวัฒนาการก็ไปไกลแล้วเนาะจ้ะพี่น้องค่ะก็บ่ได้มาตัดฟืนหรือว่าเลื่อยมือธรรมดาแล้วเนาะจ้า เป็นเครื่องไม้เครื่องมือนะคะที่สะดวกสบายและก็รวดเร็วเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ ส่วนค่าใช้จ่ายนะคะก็สูงเติบหนึ่งอยู่เนาะจ้า เพราะว่าทางบริษัทเขานับจำนวนต้นไม้ค่ะพี่น้องค่ะ ว่าจำนวนจักต้นนะคะที่ได้ทำการตัดเนาะค่ะ แล้วก็คำนวณเป็นยอดเงินนะคะ ดอลลาร์สหรัฐนั่นเองจ้า นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพเนาะค่ะที่คนอเมริกันเพิ่นเฮ็ดกันจ้ะพี่น้องคะนะคะ แล้วก็สร้างรายได้ให้ผู้คนได้เป็นกอบเป็นกำเนาะจ้า ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะคะที่น่าสนใจเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีต้องมีความสามารถนะคะ แล้วก็รู้จักการใช้เครื่องไม้เครื่องมือนำเนาะจ้า เพื่อความปลอดภัยนั่นเองจ้า เพจน้อยๆของน้องพิมมี่ศรีอิสาน USA เนาะค่ะก็ยังมีเรื่องราวดีๆนะคะ มานำเสนอให้พี่น้องเราได้รับชมรับฟังอีกหลายอย่างเนาะจ้าก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้เนาะจ้าพี่น้องค่ะสิได้นำเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันให้พี่น้องเราเบิ่งเนาะจ้าว่าอยู่ในต่างแดน อยู่ในอเมริกาเนาะค่ะใช้ชีวิตกันแนวใด ความเป็นอยู่เป็นแบบใดเนาะจ้าอย่าลืมกดติดตามไว้เด้อจ้าสำหรับวิดีโอนี้ล่ะสิลาไว้ส่ำนี้ซะก่อนจ้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อจ้า เอาไว้พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ